ระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทและกลองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการเดินวิ่งรวมพลคนกีฬาวิ่งวิถีใหม่ใ,ใจกลางเมืองสปอร์ตเดย์รันไทยแลนด์ซีรีส์2023ดึง5นักกีฬาและอินฟลูเอนเซอร์ขวัญใจชาวไทยให้แฟนคลับร่วมชาเลนจ์2กิจกรรมสุดพิเศษฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะบริเวณด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทยก็วันนี้ก็เป็นการงานแถลงข่าวสปอร์ตเดย์รันนะครับ Thailand City 2023นะครับก็เป็นการวิ่งใจกลางเมือง5สถานที่เราจะเริ่มครั้งแรกก็คือวันที่4กุมภาพันธ์นะฮะที่หนะ้าที่แห่งนี้นะครับกุมภาพันธ์หนะ้าที่แห่งนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าใครที่มีความสนใจในการออกกำลังกายใครที่อยากจะทดสอบว่าตัวเองเนี่ยยังไหวขนาดไหนก็ขอเชิญชวนให้มา ทดสอบกันที่นี่นะครัครั้งแรกก็คือวันที่4กุมภาส่วนครั้งที่2 3 4 5ผมอาจจะจําวันที่ไม่ได้นะก็คือเดือนมีนาเมษาและเดือนพฤษภาก็ลดหลั่นกันไปแต่เราก็จะมีะเพื่อนๆนักกีฬาที่เป็นไอดอลของเราตั้งแต่มีน้องเอิรน้องตะวันวแล้วก็บัวขาวแล้วก็รีซอแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อแปนที่เป็นนักกอลเลยบอร์ดนะครับนะฮะซึ่ง นักกีน้องน้องนักกีฬาเหล่านี้ก็จะมาร่วมวิ่งกับเราแต่ผมมั่นใจนะครับว่าอาจจะมีคนที่พวกเราเห็นแล้วเออมันใช่เลยอะไรเนี้ยมาร่วมวิ่งกับเราเหมือนกันนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าพวกเราคนไทยจะทําอย่างไรเนี้ยในปี2570เจนี้ยจะมีคนไทยออกกำลังกายให้ได้ค่าเฉลี่ยคือ50% ขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก42-43นะครับผมก็เชื่อว่าถ้าพวกเราช่วยกันออกกำลังกายช่วยกันวิ่งช่วยกันเดินช่วยกันเต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกหรือเป็นบาสโลบเลยได้หมดครับขอให้เป็นการออกกำลังกายแต่วันนี้ที่เรามาประชาสัมพันธ์ก็คือเป็นการวิ่งใจกลางเมืองเท่านั้นเองนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดเรายังมีเรื่องของ C.C.C. เลย คลี่คลออแคลี่คลออะไรแคลี่แคล,คลแคลี่ลชาเลนจ์อคือ CCC ตัวนี้หมายความว่าเราสามารถโหลดเข้าแอป,ปนะฮะและก็นำไปแลกเป็นแต้บได้เมื่อมีแต้บแล้วนำไปแลกเป็นสิ่งของได้ซึ่งผมคิดว่ามีคนร่วมกิจกรรมมากะสมควนโดยเฉพาะเจ้าของ CCC ก็คือวันนี้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับมอบหมายจากการรวมตัวของหลายๆกระทรวงนะฮะร่วมร่วมบูรณาการว่า CCC เนี้ยมอบให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นคนลันเป็นผู้บริหารนะครับแล้วก็เป็นหาเป็นผู้หาแนวร่วมในการที่จะมาร่วมกันออกกาลังกายสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆคนไทยทุกคน ให้พวกเรามาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อที่จะทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับคุณหมอนะฮะเมื่อเรามีร่างกายแข็งแรงเราก็ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องไปพบแพทย์นั่นก็คือเป็นการเซฟงบประมาณให้กับประเทศไทยเรานะครับ